สวัสดีครับผมแน็ก GinGubbGame นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้มาดึกหน่อย
นี่รู้สึกกูแทบไม่ต้องเปลี่ยนโล่เลยไอ้เฮียโล่ทำอะไรก็ไม่ได้
อ่ะอันนี้เสียงเพื่อนผมเองนะฮะสินทรายนะครับ แทงสุดโหดนะฮะพอดีว่าตอนอัพเนี่ย ตอนอัดคลิปเนี่ยผมลืมนะลืมเอาเสียงมันออก
อืม
<laughs> จะมีเสียงมันอยู่เป็นระยะระยะนะครับอย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันนะครับ
ไม่รู้เว้ย กูยังไม่รู้เลยว่ามันจะไหวป่ะ
เออนะไหวอยู่แล้ว
เดี๋ยวค่อยๆลองดู
เออ <laughs> คือที่ที่เห็นเหมือนเขาพูดคนเดียวเนี่ยเพราะว่า
ตอนนี้จนก็จนชีวิตวันๆ
ผมอะปิดเสียงไมค์ผมเอาไว้นะ แต่ว่าในเกมอะเขาได้ยินเสียงไมค์แต่ผมอะไม่ไม่ record เสียงไมค์ผมเข้าในแอปไอ้ SteelSeries เท่านั้นเองโอเคครับมานี่ของครับก็เล่นเซตเดิมนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยบิวนั้นยังเก่งอยู่นะครับไอ Overphone Energy เนี่ยนะครับตอนนี้ก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมนะฮะอุ้ยเจ็บเว้ยเจ็บเว้ยนะครับโอเคได้ยินเสียงเดินข้างบนเหมยฝั่งมันปิดดีมากนะฮะลิงด้วยเหมือนกันนะฮะดูรู้เลยว่าเล่นเก่งนะครับเกนจิเรานะฮะครับผมข้างหลังโอเคเนี่ยโหปิดดีอีกแล้วเหมยใครเล่นเหมยเนี่ยให้ปิดอย่างนี้นะฮะแม่งปิดโคตรดีเลย <laughs> เพื่อนผมเพื่อนผมเข้าไปลึกลิงกระโดดมาไม่เป็นไรเราชีพเสร็จแล้วเราแอบในเสาได้เรารอดนะฮะโอเคไฟแรกเราชนะแล้วนะฮะโอเคแอดพอทำ
เป็นโอ้โหแม่ง
damage ได้บ้างนะครับลิงโดดมาโอเคครับหนีไปแล้วตาม follow นะฮะนี่ตอนตาแรกไม่มีอะไรฮะก็เก็บเครดิตนะครับก็ตอนนี้มีสปงสแปมฮีลเฮออะไรได้ก็จะจัดไปนะครับตาแรกไม่ค่อยมีผลขนาดนั้นสำหรับ stadium นะครับโอเคครับ ulti อ่ามีจังหวะ ulti ลิงกระโดดปุ๊บผมผมผมไอ้กดนี่บนแล้วลิงกระโดดมานี่คือพลาดเลยเขาไม่มีกระโดดหนีนะฮะสบายโอเคได้
ฮะ
ulti มาลูซิโอมา ulti ทำไม
ฮะ
อ๋อใส่มีตัวหลอยข้างหลังแล้วมั้ง
ทำไมแช่ตีกันยับยับ
ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเพื่อนผมกับผมก็งงเนี่ยใช้
ฮะ อะไร
ulti ทำไมใช้ ulti นะฮะปกติหลักๆก็คือต้องใช้เฉพาะตอนที่อยากจะพลิกเกมคิดว่ามีโอกาสชนะค่อยใช้ถ้าชนะชัวร์หรือแพ้ชัวร์ไม่ต้องใช้นะฮะเสียดาย
ก๊อปเลย เดินไปไหน
ulti นะครับเก็บไว้ใช้ fight หน้าดีกว่าเกนจิหนีได้ไหมโอเคกระโดดเออนั่นแหละรอดโอเคไม่เป็นไรโอ้โหมีนาโนด้วยนะฮะโอเคผมมีชิปหนีไม่เป็นไรนะครับแต่ประเด็นคือเพื่อนผมจะรอดไหม
เห็นเจี๊ยบเลยไอ้เฮีย
โอเคนี่เพื่อนผมแข็งไปแล้วไม่ไหวนะฮะไฟนี้แพ้นะครับนี่ผมฮีไป สี่พัน กว่าแล้วเนี่ยนะทำ damage สองพัน กว่า
ดูเกนจิเราหกร้อยอีกแล้ว
เกจิทำ damage หกร้อยทำน้อยมากนะฮะตานี้ผมบอกเลย the แบกสุดๆนะฮะเกนจิเขาเป็นของหนักอึ้งนี่ต้องพิสูจน์นะฮะเวลาพิสูจน์ว่า the แบกขนาดนี้แล้วจะพาชนะได้หรือเปล่าระดับไหนแล้วโอเคโอเคโอ้ลิง ulti มานะฮะแย่แล้วเราอ่าโอเคผมดวงดีนะฮะรอดไปไม่เป็นไรนะครับตอนที่จังหวะอยู่ที่มินเมย์เนี่ยอย่าเพิ่งคีย์บอร์ดลั่นนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะซวยโอเคนี่เขาเขาพยายามจะปัดนะฮะเราต้องหาจังหวะให้ดี เอาเพื่อนผมมันดัน ulti พลาดเวรกรรม ไอ้เมอร์ซี่ตัวนี้มันก็จะ pocket ลิงอยู่ตัวเดียวเลยเห็นแล้วเหนื่อยเหนื่อยไม่ตายสักทีนึง เนี่ยฮะไอ้ Genji ไม่มี damage นะฮะเนี่ย ปิดอีกแล้วปิดอีกแล้ว โอ้โหลิงมันก็รู้นะฮะก็ตามผมใหญ่เลยเหนื่อยมากแย่ละ โอเคฮิวบอลเหลืองรัวๆฮิวฮิวลูกอ้าว <laughs> อือหืออือหืออือหือ นะครับอ่าครั้งนี้เนี่ยผมลองใหม่นะฮะลองจะไม่ตัดตอนตายนะครับจะได้เห็นสถานการณ์ตอนเล่นด้วยให้เหมือนเล่นจริงให้เหมือนดูตอนเล่นจริงกันไปเลยนะฮะเผื่อใครไม่มีเวลาเล่นนะครับหรือว่าเล่นแล้วมันแบบทำไมมันเหนื่อยจังวะเนี่ยจะได้มาดูผมเล่นแทนได้นะฮะ เพราะว่าผมก็ดูคนอื่นเล่นบ่อยๆนะฮะผมก็คิดว่าทำไมเราไม่เล่นบ้างวะนั่นแหละก็เลยเอามาเป็น คลิปช่วงนี้นะครับ โอ้โหโอ้โหอลังการงานสร้างจริงๆนะครับเนี่ยไม่ไหวละอันนี้ยังไงก็ไม่ไหวนะครับผมก็แค่พยายามให้นานที่สุดเท่านั้นเองเอ๊ะ ตัวแตก นะสรุปนะฮะทำ damage ห้าพัน heal ไป แปดพันห้าร้อย นะฮะ
skill เราแม่น
มันควร มันควรจะชนะนะฮะแต่ว่าก็นั่นแหละ เมอร์ซี่เขา heal ไปหมื่นหนึ่งนะฮะเมอร์ซี่เขา heal bot รัวๆนะฮะแต่ปรากฏว่าตัวที่เขา heal มันฆ่าได้มันไม่ตายไงนะฮะเงินเขาก็เลยเยอะเลย เออ Genji เราเงิน หกพัน ทำ damage พันสามร้อย บ้าไปแล้ว นี่เพื่อนผมหัวเราะเลย
แม็กทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
เนี่ยครับเอา deconstruct มานะฮะ deconstruct นี่ของดี นะฮะของดีมากเลยผมชอบ skill นี้มากนะใช้กับ combo รู้สึกว่า work มาก มันคือเมื่อเรา heal ไปถึงห้าสิบนะครับ เราจะได้ power ไอ ability power เออเราจะได้ damage นะครับ damage ของทั้งทั้งหมดเลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ของดีครับนะเออนะถ้าใครเล่นสายนี้มาเนี่ยมันจะ work มากเลยก็คือตอน heal heal ไปปุ๊บ ไอบอลออกมาปุ๊บก็จะได้ได้ damage up มาต่างหากเนี่ยดังนั้นก็คือพอผมทำ combo ใช่ไหมไอบอลเล็กออก เอ้ยบอลแรกออกแล้วผมก็ปล่อยบอลต่อเนี่ยก็ได้ extra ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เฮ้ยอโมลี่มันนานจังวะ ครับนานงานก็กดข้ามๆไปมั่งก็ได้นะครับไม่ว่ากัน <laughs> นะครับผมขี้เกียจตัดด้วย
คือเกมจีเราไม่ซื้อ
<laughs> นะครับ
item ด้วยนะ
ดูชิวๆนั่นไง Genji ไม่ซื้อ item โอ้โหเงินหมื่นหกของฟ้าเขียวๆงบหกพันอีกหมื่นหนึ่งเก็บไว้เป็นดอกเบี้ยมั้งฮะ
เออ
<laughs> ไม่รู้คิดอะไรของมัน นะครับ นี่ combo นี่เห็นไหมฮะเนี่ยมือฟ้าๆคือเป็นการบอกนะครับว่า damage ได้ boost นะครับ เมื่อกี้นึกว่าลิงนะฮะผมเลยมองข้างบนปรากฏว่าไม่ใช่อ่ะลิงเพิ่งมานะครับ เนี่ยในเนี่ยโอ้โหเหมยปิดแบ่งสองทีมถ้าทางเหมยตัวนี้เขาจะรู้นะฮะว่าแบ่งทีมครึ่งเนี่ยอันนี้คือ work นะครับ อ่านี่ Genji ตายไหมไม่ตายโอ้โหฮิวหนักเหลือเกิน อะไรขนาดนั้น อันนี้ผมเทศกาลบอลเหลืองรัวๆนะฮะเดี๋ยวต้องบอลเหลืองละเพื่อนไม่ไหวละ บอลเหลืองยังวะนี่บอลเหลืองละ นี่บอลม่วงก็มาบ้างเนี่ยพอดีผมเห็นเพื่อนไม่น่าตายก็เลยจัดบอลบอลบอลม่วงหน่อย ไม่น่ารอดอ้าวนั่นไง <laughs> คำนวณพลาดไปหน่อยนะฮะเมื่อกี้ เออนะครับอ่าเป็นเห็นใช่ไหมครับเวลาลิงกระโดดมานะครับลิงหรือแทงกระโดดมาต่อให้เรา ulti อยู่มั่นใจแค่ไหนก็ไม่ควรสู้นะฮะเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วมันสู้ไม่ชนะ แล้ว เหมยก็ปิดอีก นะครับโอ้เขานำไปไกลอยู่เว้ยเฮ้ย ชนะไปสองแล้วนะจะมีโอกาสตีตื้นหรือไม่ โอเคนะฮะตานี้นี่ ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยมันเห็นไหมครับเพื่อนผมมันอยู่ในในในวง bubble ไอ้วินตันแล้วเสร็จแล้วมันฮิวไม่ได้อ่ะเนี่ยผมแล้วเบื่อเบื่อเนี่ยแล้วเสร็จแล้วทีมเรามันไม่มี มันไม่มีใครช่วยกันยิง bubble ด้วยเพื่อนผมมันยิงคนเดียวไม่ไหว Genji damage ก็ไม่มี นี่ดูสินี่โหผมคนเดียวบูลลี่มันสามตัวนะเนี่ยฆ่าไปหนึ่งอีกสองตัวไล่ นั่นไงไม่น่ามาเลยเรานะฮะพลาดนะครับพลาด เนี่ย เมอร์ซี่ก็ฮิวแรงครับนะจริงๆผ่านไปวิสองวิเขาได้เลือดสองร้อยแล้วผมไม่ควรตามแล้ว
เดี๋ยว รอแน็กมากัน เราดันรถไปรอกาซากันนะ
อืม damage ห้าพันนะฮะ ครับเพื่อนเพื่อน damage กันพันกว่าชิวๆชิวๆ นี่นะฮะนี่ปล่อยไปทำ damage ผมกด E แช่รัวๆเลยนะฮะเพราะว่าบอลม่วงรัวๆนี่ปล่อยบอลเหลืองแล้วเพื่อนผมจะตายแล้วเหลืองรัวๆช่วยกัน โอเคเกนจิตายนะฮะโอ้โห โอ้โหชุบกันต่อหน้าเลยทำอะไรไม่ได้นะฮะขวางกันไม่ได้ ไหวไหมโอ้โหลิงมันทิ้งเพื่อนผมวิ่งมาเอาผมเลย นั่นนะข้างหลังเอ้ยข้างหลังชนะเว้ยชนะเกนจิโอเค โอ้โหอุตลุดมั่วซั่วมากนะฮะแต่ดูแล้วยังมีแนวโน้มชนะได้อยู่นะครับตอนนี้ผมต้องต้องเนี่ยต้องบอลบอลฆ่าได้ไหมถ้าฆ่าไม่ได้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนบอลเหลืองแล้ว เพื่อนอย่าเพิ่งตายเพื่อนอย่าเพิ่งตายเนี่ยไอ้เหมยมันเห็นนะฮะว่าปิดเมื่อกี้นะถ้าถ้าเปิดทิ้งไว้จะช่วยเพื่อนผมมันรีบทำทำลายกำแพงทิ้งเลย เห็นไหมโอ้โห อุตลุดจริงๆแย่ชุบขึ้นมาแล้ว โอ้ยทำไมไม่ตายสักทีวะ <laughs> เออเนี่ยบอลเหลืองเอ้ย ไหวไหมเอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยมาเว้ย เคนจิตายเหอะ ขอร้องละเออโอเค ต่อต่อนะฮะต่อนี่อันนี้เคลียร์ได้แล้วนะครับตายเหอะตามครับตามโอเคตายหมดตายหมด
จะเปิดตีทำไม กูกูกำลังดันอยู่กูกลับมาเดินกลับมาดันอยู่
เออ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะไปอยู่ที่รถแล้วนะรอ
โอเคโอเคโอเค
เออ
ใช่ฮะเพื่อนผมต้องไปอยู่ที่รถนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวตอนหมดเวลา
รอมันรอมันมา
overtime เนี่ยคือถ้าเราออกจากรถเรานะฮะคือแพ้นะครับ เนี่ยเพื่อนผมบอกอยู่ที่รถแล้วเพื่อนผมแม่งพินผมไปเลยผมนี่ในเกมคือผมคือร้องเลยมึงทำอะไร โอเคนะฮะโอ้ยแต่ซาบาเลียดีนะฮะเพื่อนผมแข็งไปละ เอ้ยต้องอยู่ โอ้โหไม่รอดนะฮะตานี้ไม่รอด damage หมื่นหนึ่ง heal แปดพันนะฮะแต่ไม่ไหวนะครับ เออ Genji ทำ damage สองพัน
หนัก อาการหนัก
บ้าไปแล้ว บอกเลยว่าเครียดนะฮะเครียดมากเดอะแบกขนาดนี้เครียดทิ้งๆ
Up next, it's time for Clash.
เออตานี้นะฮะ
Now's the time for our teams to work
ผมพิมพ์บนไม่ไหวละพิมพ์บนเพิ่งเพิ่งตกมา All Star นะฮะเพราะก่อนนั้นนี่อยู่ Legend แล้วแท้รัวๆทำไมทำไมต้องได้ damage อย่างนี้ <laughs> ตอนนี้ผมกำลังครุ่นคิดนะฮะว่าเอาไงดีว่าเอารถ heal มานะฮะเพราะคิดว่าลิงไม่ตายเนี่ยเพราะว่า เราไม่ได้ตัด heal นะฮะผมก็เลยเอาตัด heal มาแทน นะครับนะโอ้โหอาเบอรี่ตานี้สี่สิบกว่าวิ เฮ้ยไม่ไหวเว้ยตัดคลิปหน่อย
Another round down and it's safe to
อ่ะครับมาต่อนะครับเมื่อกี้ไม่ไหวนานไปผมเครียดรอเหมือนกันรอตั้งสี่สิบกว่าวิเกือบนาทีนึง โอเค นะครับ ตังผม สี่หมื่นห้าพัน เกนจิ สองหมื่นสองพัน นี่เดอะแบกแท้ทรูนะฮะตานี้จะชนะไหมก็มาลุ้นกันนะฮะ <laughs> ขอชนะสักตาได้หรือไม่ ตรงนี้ได้เปรียบมากนะฮะตรงนี้ถ้าฝั่งตรงข้ามเล่น Moira เนี่ยนะครับอย่ามาสู้ตรงนี้นะฮะเพราะว่าโคตรโคตรได้เปรียบทำเลนี้ชนะ fight แล้ว นะครับเนี่ยเพราะว่าไอไอบอลตรงบันไดเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดสุดยิดมากนะฮะโดนทุกคนโดนทุกอันเสร็จแล้วก็เด้งมาโดนต่อยาวๆนะฮะ นะครับข้อได้เปรียบ จุดเด่นนี่ดูสิผมทำ damage สองพันเจ็ดร้อย <laughs> คนอื่นทำสี่ร้อยกับร้อยเดียวเมื่อกี้ damage ผมล้วนๆนะฮะ โอเคฮะดีนะครับตานี้เหมยฝั่งเขายิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ไม่งั้นบางทีผมหัวแตกหลายรอบแล้วเพราะว่าตานี้เนี่ยผมออกของมาเลือดผมไม่ค่อยเยอะด้วย โอเค ulti เว้ยเฮ้ย ulti มาโอ้โหเหมยมันก็ปิดดีเกินไปปะวะ เห็นแล้วเครียดเลยเนี่ย ไอ้โลวินตันด้วยไม่เคยจะพังนะฮะผมบอกเลยตั้งแต่เล่นตานี้มาเนี่ยไม่เคยเห็นโลวินตันพังเลยสักครั้งนะฮะ แอดเน่าไปแล้วนะฮะ โอเคครับ โอ้โหเมอร์ซี่ตัวนี้เนี่ยมันก็แบบ คือคือฝั่งเราไม่มีใครคิดจะฆ่าเมอร์ซี่เลยครับรวมทั้งผมด้วยเพราะมันฆ่ายากมากตัวบ้าอะไรไม่รู้ <laughs> เป็นคีย์บอร์ดตลอดเวลา นี่ส่วน Genji นี่โอ้โหตานี้ไหวไหมเออเคเก็บได้เว้ยโอ้โหปิดอีกแล้ว ปิดโคตรดีนั่นไงเพื่อนผมเน่าเพราะว่ามันปิดนะฮะปิดปิดเหมยเสร็จปุ๊บมีวินตันมา bubble ต่อโอ้โหอย่างเหนื่อย
แล้วจะอันติทำไมวะไอ้เหี้ย
แต่ซาวบาเรียดีนะฮะตานี้ซาวบาเรียดีนะครับไม่งั้นยืนไม่ได้หรอก ไม่ตายสักทีหนึ่งตายหน่อยทีวะ เนี่ย โอ้โหปิดอีกแล้วนั่นไงเละนะครับไม่ไหวต้องหนีละนะฮะจะรอดไหมวะเนี่ย เนี่ยฮะโอ้โหเนี่ย damage ผมทำรวมอ่าเหมยเขาปิดผิดนะฮะเมื่อกี้เมื่อกี้มันเขาจะปิดหลังเราไม่ไหวนะฮะ
ปล่อยเลยนะนะ
ต้องเดินถอยหลังดีๆนะฮะถ้าเราเดินถอยหลังดีๆเรารู้ทางเนี่ยนะครับมันมันจะดีกับการเล่นมากเลยนะฮะ นะครับไม่ใช่เดินไปแล้วติดกำแพงตายนะฮะ นี่ตรงนี้คือตรงนี้ตรงนี้คือดีมากเลยผมผมปล่อยรัวๆเลยนะฮะเนี่ยเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้นะครับที่เขาไม่เข้ามาเนี่ยเพราะว่าเลือดเขาไม่มีนะครับเจอบอลผมตัดหมด เอาวะเอาสักรอบนึงโอเคเก็บเป็นหนึ่งตัวต่อผมผมผมมองหา sup ต่อนะครับ sup มันอยู่ข้างบนสองตัวเลยโอเคเนี่ยเนี่ยผมปล่อยปล่อยปล่อย sup ข้างบนนี่ตอนนี้ sup เขา heal กันเองอยู่นะฮะเป็นจังหวะที่เราฆ่าไอ้วินตันเลยนะฮะวินตันมันโดดหายไปไหนแล้วไม่รู้นะฮะเพราะว่า sup เขา heal กันเองไม่ได้ heal เขานะฮะเลยเลยไม่เห็นวินตันมานี่วินตันกลับมาคือตอนที่เขามีเลือดแล้ว นะครับขอหน่อยวะเอาวะขอตาหนึ่ง ไปไหนกันหมดมาช่วยกันยึดหน่อย <laughs> ไปไหนกันหมดวะ เอ้ยได้เว้ยโอเคนะครับอย่างอย่างไรก็ไข่แตกนะฮะตานี้วู้
โอ้ย
damage ผมนะฮะหมื่นสองเกนจิพันเดียว
ทำทำอย่างเดียวนั่งทำงานทดแทนแทน ไอ้นั่นไป
<laughs> นะฮะ
เออ
เฮ้ยยังเหนื่อยโอเคครับผมไปรอบต่อไปกันเลยดีกว่า ครับนะตอนนี้ในหัวผมก็คิดนะครับเอาไงดีว่าเกนไอลิงมันก็ นั่นตลอดเลย Void Hopper ก็ไม่น่ามีประโยชน์เท่าไหร่อ่ะผมเอาบอลสองสีมาแทนนะฮะก็คือทุกครั้งที่ผมปล่อยบอล ม่วงเนี่ยที่ทำ damage เนี่ยจะมีบอลเหลืองด้วยเพราะผมคิดว่ามันจะได้ sustain ทีมได้มากขึ้น นะครับแล้วผมก็นี่ซื้อไอตัวเพิ่ม ability power แรงสุดเลยเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าบอลผมเบาไปผมอยากให้มันแรงกว่านี้ นะครับแล้วผมก็เอาไอ้ลด speed มานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแรงแล้วก็ไม่อยากให้เขาหนีนะฮะนะครับ
พร้อมมาเลยนะ เดี๋ยวนะพร้อมพร้อมอะไรก่อน
ครับข้ามมาเรียบร้อยนะฮะด้วย Magic Ability
ตอนนี้
นี่เพื่อนผมเพื่อนผมบ่นบ่นนะฮะว่าเจอไอ้ slow เหมยนะฮะเลยเดินตามตีไม่ทัน
กูเดินตามตีไม่ทันอะประเด็นตอนนี้ โดนเหมยมันสโลแปะทิ้งไว้ตลอดเลยน่ารำคาญมากเลย
ทั้งนั้นที่มีลูซิโอแท้ๆนะฮะ
เกมเมื่อกี้กูแบบเหี้ยเดินเดินไม่ทันชาวบ้านเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้า
นั่นแหละฮะ โอเคครับ เนี่ยผมรวยกว่า
อุ๊ยอ๋อแต่จริงถ้าตีเร็วอ่ะไอ้ท่าตีตีรัวๆจะได้ได้ดูดเลือดอยู่แล้วนะ
อ่าผมคุยกับเพื่อนเขาเฉยเรื่องเรื่องการตีนะครับผมรวยกว่า Moira เขาหมื่นสองฮะนี่บอลม่วงก็โหลดนี่ ปิดอีกแล้วแล้วมีโดมนี่ผมพยายามบอกเพื่อนครับว่าอย่าไปสู้ในอยู่อยู่ไปสู้ในโดมนะครับเพราะผมฮีลไม่ได้ นะครับโอเค นั่นไงเพื่อนผมเข้าไปลุยลึกอีกแล้วอย่าเพิ่งตายโอเค ต้องยึดแล้วนะฮะ มีใครช่วยผมยึดไหมไม่มีนะฮะผมเดอะแบกนะฮะทำทุกอย่างยึดเองด้วยก็ได้วะ <laughs> กูเอาหมดกูรับหมดกูรับจบ นะฮะ โอเค <laughs> โอ้ยยังเหนื่อย เหมือนปิดหลังนะฮะแต่ปิดพลาดนะครับไม่เป็นไร นะครับนี่เสียงทางขวานะฮะ Moira เขาออกมา โอเคฆ่าเมอร์ซี่ดูแล้วไม่ได้นะครับผมลองแล้วโอเคฆ่าไม่ได้เรื่องมันเยอะ Genji ขอหน่อยไหมโอ้เมอร์ซี่มาอีกเอ้ยไม่ เหมยมันชนผมตายแย่แล้วผมดูเลยแย่แล้ว damage ทั้งหมดมาจากผมผมตายทำไงดีวะ teamfight น่าจะไม่ละนั่นไงนี่แอสสุดเก่งของผมครับ นี่ฮะเปิดบ๊อบหนึ่งก็คือบ๊อบออกไปข้างนอกนะฮะ
แม่งกลับไม่ได้
<laughs> โดนเก็บไปเรียบร้อย ไม่
เดี๋ยวค่อยไปยึดใหม่เลย
เออ โอ้โหเจ็บนะครับเจ็บ นี่วันเหลืองช่วยกันหน่อยนะฮะเจ็บมาก เพื่อนผมทางซ้ายเว้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องมาช่วยแล้ว หิวรัวๆหิวรัวๆลูกหิวรัวๆซาวาเลียโคตรดีเพื่อนเพื่อนไอ้ลูซิโอผมนี่มันซาวาเลียถูกจังหวะจริงเว้ย ไหวไหมเนี่ยฆ่าไม่ได้เลย เอาวะ Genji ตายหน่อยขอเหอะตายเหอะแม่งไม่ตายอีกไปแล้ว แต่ในไซส์มาโอ้ย Genji มันก็โอ้โหอีเมอร์ซี่มันก็ pocket ตลอดเลยเว้ยเขารู้ไงเขาผมตายเพราะผมมาเป็นกับใจหลักถ้าผมตายสักคนก็คือจบที่เหลือคือขยะเปียก <laughs> อันนี้ต้องพูดความจริงโอ้มาทุกคนเลยเว้ยเหมยก็มาใครก็มาพอเหอะ Genji เอะ เละนะฮะ โอเคครับก็ไม่เหลือนั่นเนี่ยฮะกระโดดปุ๊บตายในพริบตา โอเคฮะก็ ดูแล้วก็น่าจะไม่รอดเอ๊ะหรือว่าจะมีพลิกเกมกันนะ นะครับนี้ปล่อยให้งง เข้าไปทันไหมไม่ทันนะฮะปาฏิหาริย์ไม่เกิดขึ้นนะครับเละ
เกนจิ เล่นอะไรไม่รู้อะ
นะฮะ Genji ทำ damage ตาสุดท้ายนะคะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ <laughs> ผมละโคตรขำเลย
ตอนนี้ยอมแพ้เถอะเกนจิแม่งห่วยจริง
ผมตัดพอตัดพอฮะใช่ใช่ฉันควรจะแพ้ดิเจ็ดเจ็ดดิไม่รีบออกเลยฮะเจนจิทำ damage เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเท่านั้น ครับก็จบเท่านี้แหละฮะตอนนี้ปาฏิหาริย์ไม่เกิดขึ้นนะฮะหรือว่าจริงๆหลายคนก็บอกว่ากูนะพวกกูรู้อยู่แล้ว <laughs> นะครับโอเคไว้เจอกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe สวัสดีครับ